น้องทะเลงานเข้า พูดแบบนี้กับแม่บุ๋ม โดนวิจารณ์ซะงั้น ลูกสาวงานเข้าจนได้ บุ๋มมีลูกสาวสุดที่รักหนึ่งคน น้องทะเลอันดามัน วงผู้ดี ที่ผ่านมาเราจะเห็นเธอเปิดแชทไลน์สนทนากับลูกสาวในโหมด แฮชแท็กแม่ขี้อ้อน ลูกอินดี้ อย่างล่าสุดเธอก็ได้แคปแชทที่ทักไปหาลูกสาว แม่ทำอะไรอยู่คะ ซึ่งลูกก็ได้ตอบว่าอ่านการ์ตูน และแม่บุ๋มก็ได้ถามไปอีกว่าแม่ถึงบ้านแล้วนา มันนอนห้องแม่ไหม ลูกสาวได้ตอบว่าไม่ครบ สิบสี่ วันยัง แม่ก็ได้ตอบว่าเดี๋ยว พร้อมระบุแคปชั่นแม่ไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยงนะ แม่แค่บริจาคของกับออกไปทำงานเองนะลูก แง่ แฮชแท็กแม่ขี้อ้อน ลูกอินดี้ ท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับส่วนมากเข้ามาเอ็นดูน้องทะเล ก็ต้องสะดุดไปที่คอมเมนต์หนึ่ง ระบุว่าลูกคุณบุ๋มพูดคุยกับแม่ไม่มีหางเสียงเลย ทำเอาชาวเน็ตคนอื่นเข้ามาโต้กลับจำนวนมาก ให้มองถึงความสนิทแม่ลูกที่เขาคุยเล่นกัน บางก็บอกนี่คือคาแรคเตอร์น้องทะเลเป็นแบบนี้อยู่แล้ว บางก็บอกไม่มีหางเสียงดีกว่าพูดหยาบ